สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อุ๊ยคู่นี้ยังไงแบงค์ ศุภณัฏฐ์หยอดหวานทั้งใจถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุอร เสียงจิ้นดังกระหึ่มซะแล้วสำหรับสองนักกีฬาหนุ่มสาวอย่างแบงค์ ศุภณัฏฐ์เหมือนตา กองหน้าทีมชาติไทยและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนักกีฬาสาวสวยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่พักหลังๆมานี้มีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจกันและกันอยู่ตลอด อย่างก่อนหน้านี้บุ๋มบิ๋มก็โพสต์ส่งกำลังใจให้กับแบงค์ให้พาทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ที่ 3 ของฤดูกาลให้ได้นะคะ พร้อมกับหยอดหวานว่าบุรีรัมย์ทั้งใจอีกด้วย ล่าสุดศุภณัฏฐ์หยอดหวานคืนบ้าง ด้วยการโพสต์ข้อความพร้อมแท็กชื่อบุ๋มบิ๋มด้วยแคปชั่นว่าสู้ๆครับพี่ทีมชาติไทย ทั้งใจพร้อมกับใส่อีโมติคอนรัวๆ ซึ่งบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีมีคิวลงสนามช่วยทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ประเดิมนัดแรกบนเวทีโลกพบกับแชมป์โลกทีมชาติอิตาลีที่ประเทศตุรกี วันที่ 30 พฤษภาคมนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ